นี่ครับโฉมหน้าไอเด็กเขมรที่มาเรียนที่ไทยนะครับ เรียนอยู่ไทยใช้ภาษีคนไทยนะครับ ไม่รู้ได้ทุนหรือเปล่านะครับ แหมมาเรียนที่ไทย ก็เอานิสัยจังไรกลับไปใช้ที่ประเทศนะครับ นี่ครับไปเป็นทหารสุดท้ายก็ <coughs> มาย่ำยีประเทศไทยนะครับ ดูนะครับ มันมีความสุขนะฮะแหมคนไทยนี่ก็เป็นเหยื่อหวังดีกับมันแล้วก็สุดท้ายเป็นไงครับ นี่ผมก็เลยไปบุกเพจมันมานะฮะแล้วก็ไปดูได้ข้อความมานะครับ มันก็บอกว่า ข้อความของมันจากข้อความของมันนะครับ มันก็เหมือนดีใจที่ ไอ้ฮุนเซนชมมันอะไรประมาณนี้นะครับ มันบอกว่า มันเนี่ยโยนปริญญาไทยทิ้งเนี่ยนานแล้วมันไม่คุ้มเลย มันไม่มีคุณค่าอะไรเลยนะครับ วันที่เห็นโรงเรียนไทยประกาศถอนปริญญาบัตรของมันเนี่ยนะครับ มันปริญญาบัตรที่มันได้เคยได้มานะครับที่ประเทศไทยนะครับ ปีโรงเรียนที่ 1 ปี 2001 2006 แล้วก็ 2019เนี่ยมันบอกไม่เคยภูมิใจเลยนะครับที่ได้นะครับ สองสมองของมันเนี่ยคือมันบอกว่ามันเป็นคนเรียนดีมันก็รู้อยู่ตลอดว่าสมองของมันเนี่ยบอกว่า มันมีความรู้ได้จากคนกัมพูชา และก็ที่โรงเรียนกัมพูชาสอนเท่านั้นที่ไทยเนี่ยไม่ได้มีอะไรสอนมันเลยนะครับ มันบอกว่ากูจะบอกมึงนะ คือเวลาการ ให้ปริญญาเนี่ยกูก็ไม่ได้ขอนะครับ ถึงเวลามึงก็ให้กูไปรับเองนะครับ ปริญญาเนี่ยนะครับเพราะกูเรียนจบ มึงก็ให้กูไปรับเองกูก็ไม่ได้ขอมึงนะครับนะครับ มันก็บอกว่าตอนที่มาอายุ 27เนี่ยมันก็ได้เริ่มรับราชการนะครับหน้าที่การงานมันก็เริ่มเติบโตไปในกระทรวงต่างๆ ของประเทศมันไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือเหมือนมันได้รับการ ยกย่องการดูแลจากพวกตระกูลฮุนเนี่ยประมาณนี้นะครับ มันก็บอกว่าคนไทยเนี่ยมันต้องอายนะต้องทบทวนนะการประเมินการให้ปริญญาของคนไทยเนี่ยครับก็มึงเอาปริญญามาให้เองนะครับ ตามไทม์ไลน์ของมันนะครับ การประเมินการให้ปริญญาเนี่ยนะครับ มันไม่ต้องขอบคุณแล้วมันก็แก้ไขอดีตอะไรไม่ได้เพราะคุณเอามาให้มันเองปริญญาเนี่ยนะครับ บอกว่าเพราะตัดสินใจจะรับหรือไม่รับก็ขึ้นอยู่กับฮุนเซน เพราะว่า ฮุนเซนเป็นคนมอบหน้าที่การงานให้มันนะครับ มันก็เลยทิ้ง มันก็ทิ้งปริญญาไทยเนี่ยนะครับ ไม่สนใจประเทศไทย เพราะว่าไม่มีคุณค่าอะไรเลยในการเก็บรักษานะครับ แล้ววันนี้มาเห็นข่าวว่าสถาบัน <coughs> การเรียนของไทยเนี่ยนะครับ ประกาศแบบว่า ถอนใบปริญญาของมันเนี่ย มันก็ไม่ได้สนใจอะไร มันไร้ค่ามากสำหรับมันนะครับ มันไม่คู่ควรกับที่มันจะเก็บรักษาไว้เลย ปริญญาใบแรกที่มันได้ในปี 2001 เนี่ยนะครับ แล้วปี ตรงกับพศไทย 249 นะครับ แล้วก็ปี 2019 มันไม่เคยภูมิใจเลยกับกระดาษของไทยเนี่ยนะครับ ไม่เคยภูมิใจในสถาบันเลยนะครับ เพราะสติปัญญาของมันอ่ะ มันรับรู้ได้เลยว่าโรงเรียนไทยเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ไม่ได้ให้ความรู้มันเลย นอกจากโรงเรียนกัมพูชาเท่านั้นที่ให้ความรู้กับมันเยอะที่สุดนะครับ มันพูดชัดเจนเลยนะครับ เวลาที่ตรวจสอบเรื่องประกาศนียบัตรแล้วเนี่ย มันไม่เคยขอนะครับ แล้วปริญญาเนี่ยก็มาให้มันเองนะครับ แล้วมันก็มารับใช้ชาติของมันนะครับ สรุปว่าปริญญาที่ไทยที่มันจบมาเนี่ยมันไม่มีประโยชน์นะครับ เพราะมันกลับรับใช้ชาติของมันมันก็เติบโตในหน้าที่การงานของมันเองนะครับ นะครับอ่ะเขาบอกกันในปี 1979 20เวลาประมาณอายุ27เนี่ยนะครับกระทรวงต่างประเทศก็มอบหมายงานให้มันให้มันมีงานทำนะครับ จนถึงทุกวันเนี่ยมา30กว่าปีนะครับ บอกว่า คนไทยเนี่ยต้องรู้สึกละอายนะครับถ้ากลับไปดูนะครับว่าสิ่งที่ไทยทำเนี่ยมันน่าละอายยังไงนะครับเพราะว่า มันไม่ได้ยอมรับมันไม่ได้อยากจะรับมันเรียนจบมันก็ได้ก็ให้มันเองนะครับ มันบอกว่า เนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตมาเลยนะครับนะครับไม่ต้องมาทวงบุญคุณกับเขานะครับไม่ต้องมาถามมาทวงบุญคุณอะไรว่าเป็นหนี้บุญคุณอะไรกันเงี้ยมันไม่ยอมรับเพราะมันไม่ได้อยากจะรับนะครับมันไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าสำหรับมันนะครับคนที่มีค่าสำหรับมันมีบุญคุณกับมันคือนี่ครับฮุนเซนนะครับที่ทำให้มันมีหน้าที่การงานที่ดีประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเป็นไงเจ็บจี๊ดไหม ให้อยู่ให้กินให้เรียนฟรีด้วยภาษีของเราสุดท้ายมันก็มาแหวงกัดเรานะครับ เดี๋ยวเข้าเรื่องอ่านคอมเมนต์ต่อนะครับคนไทยเจ็บจี๊ดเด็กเหม็นเนรคุณบอกปริญญาไทยไร้ค่าโยนทิ้งไปนานแล้วนะครับเป็นไงโอ้โห แต่อีเด็กตัวเล็กนั่นก็อยากจะทำนะแต่ว่ามันก็แหมนะมันเด็กเกินนะครับปากดีเหลือเกินนะครับให้มาเรียนฟรีมันก็มาด่าประเทศไทยอีกทีนะครับอ่ะเราเข้าคอมเมนต์คนแรกๆเลยนะครับ คนไทยรู้สึกยังไงครับแต่ไว้บุกมันนะบุกเพจมันนะครับผมจะอ่านคอมเมนต์เขมรด้วยนะครับก็แต่ส่วนคนไทยทัวร์ไปลงเยอะมากนะครับอันนี้เขาก็จะพูดถึงเรื่องฮุนเซนนะครับว่าคนแรกนะครับเขาก็พูดเรื่องฮุนเซนว่า มันกล่าวพูดอะไรยังไงประมาณนี้นะครับนะครับก็ข้ามไปนะครับ ต่อมาคนไทยก็ไปปั่นนะครับทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับเหมือน <laughs> ปั่นว่าไอเนี่ยเป็นสายลับให้ไทยนะครับบอกฐานตำแหน่งให้ไทยไปทิ้งให้ F-16 ไทยไปทิ้งระเบิดได้อย่างแม่นยำนะครับ <laughs> ก็ไปปั่นมานะครับต่อมาคนเขมรเขาก็มาโชว์ธงเขมรนะครับเขาก็คงจะภูมิใจนะครับ ต่อมา ชุมชนคนสุรินทร์นะครับคุณจะเป็นทหารของประเทศคุณมันก็เป็นเรื่องของคุณนะครับก็เข้าใจครับแต่ที่คุณมาดูถูกการศึกษาไทยเนี่ย ที่คุณเคยได้รับโอกาสศึกษาไทยถือเป็นเรื่องที่ มันค่อนข้างยากและ วิชาการที่บ้านเราเนี่ยก็เสรีนะครับกว่าประเทศคุณเยอะแต่เมื่อจบแล้วสิ่งที่คุณกลับมาด้อยค่าประเทศไทยนะครับการศึกษาไทยที่คุณได้เรียนมา มันไม่ใช่เพียงแค่กระดาษที่คุณได้รับแต่มันคือความรู้ประดับสมองของคุณด้วยนะครับก็คือเหมือนมาเตือนว่าคนสุรินทร์ก็บอกว่าที่มึงมาเรียนเนี่ยมึงมีความรู้ได้เนี่ยก็เพราะมึงมาเรียนอยู่ที่ไทยแล้วเสือกบอกว่าการศึกษาไทยไร้ค่านะครับโอ้โหมัน นะครับมันก็ตอบชุมชนคนสุรินทร์นะครับไอเนี่ยนะครับมันก็มาตอบนะครับ เขาบอกว่ามันก็ให้เกียรติมหาลัยนะไม่ให้เกียรติลงให้เกียรติสถาบันนะครับแต่คนไทยมันมาดูถูกมันเองช่วยไม่ได้มันก็เลยต้องดูถูกสถาบันกลับดูถูกการศึกษากลับก็คือมันไม่โทษตัวเองมันโทษคนไทยนะครับว่าก็มึงเสือกมาดูถูกกูเองอ่ะ กูก็เลยด่าสถาบันการศึกษาไทยกลับนะครับโอ้โห แม่ตรรกะมันดีมากนะครับ ถ้าต่อมานะครับเขาบอกว่าถ้าเหตุการณ์กลับมาสู่สถานการณ์ปกติหวังว่าคงไม่มาเหยียบแผ่นดินไทยอีกนะ จริงๆมึงมีการศึกษานะคุณน่าจะรู้ควรจะแยกแยะออกนะครับแต่จริงๆแล้ว DNA ความเป็นเขมรน่ะ ต่อให้ไทยดีขนาดไหนคุณก็พร้อมจะแหวงกัดทันทีนะครับคนไทย ไม่ต้อนรับคนเนรคุณนะครับไม่รู้จักบุญคุณคนนะครับนี่ก็พูดดีนะครับอันนี้คงจะอ่านออกแหละนะครับ นะครับก็เป็นภาษาเขมรนะครับต่อมานะครับน่าจะ อะไรเพียบๆอะไรนี่แหละผมก็ อ๋อเขาบอกว่าใช้เวลาใช้เงิน ภาษา งานอ๋อใช้เวลาเอาเวลากับเงินเนี่ยมาดูแลทหารเขมรดีกว่า สุดท้ายก็ต้องทำเพื่อบ้านเกิดเรารักกัมพูชานะครับคือไอ้บอกไอ้เนี่ยมันเป็นเหมือนคล้ายๆอินฟูเนี่ยนะครับเอาเงินเอาอะไรไปให้ทหารเขมรทำคลิปไปด้วยนะครับ ต่อมา อยากเชื่อ <laughs> คนไทยก็ไปปั่นนะครับอยากเชื่อแบบนั้นมันก็แล้วแต่เธอนะแต่อันนี้มันเป็นสายลับนะครับ <laughs> คนไทยแม่งก็ปั่นต่อนะครับ ต่อมาคนไทยก็ไปปั่นต่อนะครับเขาบอกว่าคุณลีลี่นะครับบอกว่า ทำไมคุณถึงปล่อยความลับทางราชการเงียบหน่อยเงียบเงียบหน่อยเงียบเงียบหน่อยอย่าบอกตัวเองนะสินะครับเคยเรียนที่ไทยนะครับ นะครับต่อมาคนไทยก็เข้าไปสอนนะครับ บอกว่าความกตัญญูคือสมบัติของคนดีนะแต่ใช้กับชนชาติทาสไม่ได้หรอกทาสมันไม่ได้ ต่ำเพราะเกิดแต่เกิดจากการกระทำนะครับกินบนเรือนขี้บนหลังคานะครับมันไม่มีวันเจริญหรอก เป็นปัญญาชนน่าจะมีวิจารณญาณนะครับว่าผู้นำเขมรเริ่มก่อนยังไงโอ้โหแต่มัน single gateway นะมันปั่นได้ฝ่ายเดียวเลยนะครับ แต่ว่ายังไงก็มันก็คงไม่เชื่อหรอกครับคือคนเขมรสันดานเป็นอย่างนี้ไปแล้วทำใจครับ มันเลี้ยงดีไงมันก็แหวงกัดนะครับ บอกอีกไม่นานเราก็จะก้าวข้ามไปเป็นเด็กเป็นความรู้แบบมันอยู่ในระดับเอเชียแล้วนะครับก็จะพูดประมาณนี้นะฮะ ต่อมา อ๋อคนไทยครับคุณจีไทยเขาก็บอกว่ามันเป็นเขมรโอลี่นะครับคือเป็นได้เฉพาะที่เขมรเท่านั้นนะครับไอความเรื่องเนรคุณแหวงกัดนะครับคบได้ไม่นานอะไรประมาณนี้นะครับมันเป็นที่เขมรเท่านั้นนะครับ นะครับต่อมาคนไทยก็มาปั่นต่อนะครับทำงานได้ดีสายลับไทยนะครับพยายามสร้างตัวตนว่ารักชาติเข้าไว้นะครับสายลับต้องทำหน้าที่แบบนี้เก่งมากเก่งที่สุดแล้วนะครับ นะครับ <laughs> แต่เพจมานะแต่คนไทยเนี่ยเป็นทัวร์ไปลงเยอะเลยนะครับ นะฮะอย่างว่าแหละนะครับมันแค้นนะครับ ข้าวหลังก็ต้องให้มันมาเรียนนะครับ ก็ต่อมาอย่าลงรูปสวยๆเยอะเดี๋ยวประเทศไทยเดี๋ยวจะพาไปประเทศไทยนะครับนะฮะ ต่อมานะครับ แสดงได้ดีมากไอ้หนูอย่าให้เขาจับได้ล่ะนะครับอย่าให้พวกเขมรมันจับได้ล่ะผมจะลองหาคอมเมนต์ที่เป็นเขมรหน่อยนะครับคนไทยไปลงเยอะจริงๆนะครับ โอ้โหคอมเมนต์หลายร้อยอ่ะนะครับเป็นหลักพันอ่ะนะครับผมเข้าไปอ่ะนะครับ นะครับอันนี้เป็นเหมือนจะภาษาเขมรนะครับ น่าจะเป็นคนไทยมากกว่าเลื่อนไปก่อนนะครับ นี่รูปมันนะครับ ต่อมาทหารไทยก็ขอบคุณที่เป็น <laughs> คือไปปั่นนะครับนี่นะครับ อยู่ในไทยทำนู่นทำนี่ทำเหมือนสุดท้ายก็เนรคุณอยู่ดีนะครับไม่น่า เปลืองเงิน เปลืองภาษีให้มันเลยนะครับ นะฮะโอ้ยพวกนี้มาสอนไปก็เท่านั้นนะครับพระเพื่อมันจะ พระมันยังเดินขบวนกันอยู่เลยนะครับ นี่คงจะเท่เขาแหละนะครับ นะครับ นี่ครับแหมทำเป็นแอคนะครับ ไม่น่าเลยทั้งหมอทั้งทหารนักเรียนที่เรียนที่ไทยนี่เนรคุณกันครบเลยนะครับ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะผมจะหาคอมเมนต์เขมรนะ ส่วนใหญ่แต่เป็นทัวร์ไทยไปบุกมาเลยนะครับเนี่ยครับทัวร์ไทยไปลงเต็มเลยนะครับ ก็คือแบบไปปั่นบ้างนะครับแล้วก็ไปด่าทอมันบ้างนะครับส่วนใหญ่จะ ครึ่งครึ่งอ่ะปั่นกับด่าทอนะครับเพราะเขมรมันเชื่ออะไรง่ายนะครับ ประเทศที่ด้อยพัฒนาทั้งความรู้และความคิดนะครับ คนเนรคุณจะได้พบกับความหายนะนะครับ เดี๋ยวมันก็รู้จบสงครามมันก็รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับชีวิตมันนะครับสุดท้ายก็ไม่พ้นประเทศไทยหรอก บอกมึงยังอยู่อีกเหรอนะครับ คุณบอกบักเนรคุณนะครับ นะครับ นะครับ เนี่ยแล้วก็ไอเด็กคนนั้นนะโอ้โหจะเป็นจะตายครูนี่ ที่เด็กไทยกูไม่เห็นจะ นะครับอ่ะคุณมโนชบอกว่ามึงเนี่ยไอ้บอกไอ้คนนี้นะครับบอกมึงได้รับทุนจากไทยนะครับ ถ้าไม่ได้รับทุนจากไทยก็คงจะเนรคุณจัดเลยนะครับไม่เคยรู้จักข้าวแดงแกงร้อนเลยนะครับเนี่ยนะครับ คุณนาราก็เป็นกำลังใจให้นะครับยืนตำแหน่งที่คุณเซนอยู่แต่ก็บอก <laughs> ส่งมาด้วยนะครับขอบคุณที่เป็นสายสืบให้ประเทศไทยนะครับอันนี้ก็ไปปั่นนะครับ ไม่เสียแรงที่ไทยเลี้ยงไว้นะครับขอบคุณที่บอกพิกัด F16 นะครับได้แม่นยำ นะครับนี่เขาก็โชว์รูปนะครับคือคนมันโหเนรคุณจริงนะครับ ทำไมเนรคุณแผ่นดินไทย ไทยทำให้คุณได้เรียนฟรีแถมทุกคนก็เอ็นดูคุณนะครับสุดท้ายก็หันกับปากกระบอกปืนมาให้ไทยนะครับนี่ครับแหมโชว์ หล่อจริงๆนะครับ คนที่เนรคุณคนได้ต่อไปคนในประเทศมันก็ไม่เหลือแล้วครับ นี่ก็ปั่นนะนายทำหน้าที่สายลับนะครับ นี่ก็เป็นคนไทยก็ไปล้อเต็มนะครับ ขอบคุณที่ชี้พิกัด F16 นะครับ อย่าเกิดให้เปิดมาถู ไม่กล้าแล้วครับแต่ก็ร้องห่มร้องไห้ได้ยินเสียงกิฟเพน F16 ก็ร้องกันโวกเวกโวยวายแล้วนะครับ นี่ครับโชว์เขาโชว์นะครับ คุณรัตติการบอกว่าไอเนรคุณนะครับ มึงคือหนึ่งในเขมรเนี่ยที่ฆ่าคนเขมรด้วยกันนะครับมึงจะพูดทำไมนะครับพ่อมันเป็นเขมรแดงนะครับก็ใส่เลือดไปอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวมันก็ทำกันเองเดี๋ยวต้องคอยดูนะคุณเซนโดนปฏิวัติเดี๋ยวไอ้นี่ก็ออกตัวอีกนะครับ ขอบคุณนะครับที่ทำเพื่อไทยปกป้องบ้านเมืองของเรานะครับก็ ปั่นนะครับ ต่อมาน้องหมาไม่น่าเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยเลยนะครับอย่างมึงอะประเทศไทยไม่น่ารับมึงเข้ามาร่ำเรียนนะครับ มาแดกของไทยมาใช้ของไทยคนอกตัญญูอย่างมึงไม่ตายดีนะครับโอ้โหด่า นะครับอย่างว่าแหละมันเป็น DNA ของมันนะครับ แล้วครูไทยก็ปัญญาอ่อนเนาะตรวจสอบอะไรก็ไม่รู้จัก อะไรผิดก็ส่งไปผิด แล้วเราเอาไม่เอาดีกว่านะครับเข้าเรื่องของเราดีกว่า สำหรับคุณเซนทำหารายได้ให้ปริญญาตรีแต่คุณน่ะได้ทุนของไทยมาเรียนไม่ใช่เหรอทำหน้าที่นั่นแหละครับทำหน้าที่เนรคุณแล้วไง มันก็ทำหน้าที่ทำเนรคุณแล้วไงบอกคุณเซนไม่ได้หนังเหนียวนะขอบอกใช่ครับมันไม่ได้อยู่นานนะครับกินบนเรือนขี้รถบนหลังคานะครับ คารวยคำเดียวให้มึงนะครับอย่าไปให้มันเลยเสียดายเก็บไว้ใช้เองดีกว่า เด็กคนนี้ขี้ตีนก็ไม่สมควรจะให้นะครับ โจรมันก็คือโจรวันยังค่ำครับให้น้ำให้ข้าวให้น้ำมันก็เนรคุณก็คือนั่นแหละสินะครับผมไม่เข้าใจเมื่อไหร่จะตัดไอ้เรื่องการศึกษาที่ต้องเสียให้พวกมันเนี่ยนะครับ นะครับชื่นชมนักศึกษานะครับ บ้านนางอยู่อ๋อบ้านอยู่กับเชิงไม่ใช่เหรอขอบคุณ GPS คนไทยก็ปั่นกันแหลกเลยนะครับกะว่าเหมือนโดนเหมือนไอ้พระโอรูปนั้นนะครับ หลวงตาสุกเหรอนั่นแหละ <laughs> ที่โดนปั่นจนคนเขมรไม่เริ่มเชื่อนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มปั่นนะครับ ชี้พิกัดนะครับแล้วก็ <laughs> เหมือนไอ้บอยก็โดนนะครับ ประเทศไทยขอขอบคุณที่แฝงตัวทำภารกิจนะครับซาบซึ้งและชี้เป้าให้นะครับรีบกลับมาประเทศไทยประเทศไทยรอคุณอยู่นะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะปั่นนะครับเพื่อนๆ50-50ครับปั่นกระด่านะครับด่าก็ส่วนใหญ่ก็จะเนรคุณนะครับเหมือนหัวข้อที่ขึ้นไว้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆครับอ่านไปก็ยิ่งเจ็บจี๊ดนะครับ เงินเราภาษีเราให้มันมาเรียนแล้วก็เนรคุณอย่างนี้นะครับอ่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีอะไรน่าสนใจสวัสดีครับ